One, two, three, come on!
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้รู้จักส่วนต่างๆของพืชโดยการวาดภาพลงในแบบฝึกไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้โครงสร้างภายนอกของพืชพร้อมกับหน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชกันค่ะ เราพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างภายนอกของพืชกันนะคะ ซึ่งพืชนะคะจะมีส่วนต่างๆที่สำคัญ นั่นก็คือมีใบ มีดอก มีผล และเมล็ด ลำต้นและรากนะคะ ซึ่งส่วนประกอบเหล่านี้นะคะล้วนแล้วแต่มีหน้าที่สำคัญนะคะ มาดูส่วนประกอบแรกนั่นก็คือใบนะคะ ใบของพืชหรือใบไม้ที่เด็กๆเห็นนะคะ ส่วนมากแล้วจะมีสีเขียวใช่ไหมคะ ซึ่งการที่มันมีสีเขียวนั้นหมายความว่าพืชมีสารชื่อว่าคลอโรฟิลล์ ซึ่งสารนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการสร้างอาหารของพืชที่ใบนะคะ รวมถึงหายใจและคายน้ำค่ะ สองนะคะ ส่วนประกอบที่สองก็คือดอก ดอกนะคะจะทำหน้าที่ในการล่อแมลงนะคะ เมื่อล่อแมลงมาแล้วนะคะ และใช้ในการสืบพันธุ์ของพืชนั่นเองค่ะ ส่วนที่สามนะคะ นั่นก็คือผลและเมล็ดของพืช ซึ่งผลจะทำหน้าที่ในการห่อหุ้มเมล็ดเอาไว้นะคะ ส่วนเมล็ดของพืชที่อยู่ในผลจะนำไปใช้ในการขยายพันธุ์โดย เมล็ดของมันนะคะจะขยายพันธุ์โดยการงอกเป็นต้นใหม่ได้นั่นเองค่ะ ส่วนที่สี่นะคะนั่นก็คือลำต้นค่ะเด็กๆ ลำต้นทำหน้าที่ในการชูกิ่งก้านและใบ รวมถึงเป็นทาง เดินของน้ำและแร่ธาตุนะคะที่รากดูดขึ้นมาเพื่อนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชค่ะเด็กๆ และส่วนประกอบสุดท้ายที่สำคัญเลยนั่นก็คือรากนะคะเด็กๆ รากทำหน้าที่ยึดลำต้นนะคะของต้นไม้ไม่ให้ต้นไม้ล้มนะคะ และรากยังทำหน้าที่สำคัญนั่นก็คือดูดน้ำและแร่ธาตุจากดินและนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชค่ะเด็กๆ ค่ะเรามาดูลักษณะต่างๆของพืชกันนะคะ อย่างที่หนึ่งเลย เรามาดูลักษณะของใบ ใบพืชนะคะจะมีอยู่หลากหลายรูปแบบนะคะ อาจจะเป็นใบรูปหัวใจค่ะเด็กๆ ใบรูปเรียวยาวแบบนี้นะคะ เช่นใบมะพร้าวใช่ไหมคะเด็กๆ หรือ ใบเป็นรูปโล่เหมือนใบบัวนะคะเด็กๆ อันนี้คือลักษณะของใบไม้นะคะ จะมีลักษณะแตกต่างกัน ลักษณะที่สองนั่นก็คือลักษณะของดอกนะคะ ดอกไม้ ดอกของพืชแต่ละชนิดจะมีรูปร่าง สี และกลิ่นที่แตกต่างกัน ตัวอย่างเช่น ดอกสีฟ้า ดอกสีแดง ดอกสีชมพูใช่ไหมคะ ถ้าเป็นดอกมะลิก็จะเป็นดอกสีขาว มีกลิ่นหอมใช่ไหมคะเด็กๆ และดอกกุหลาบก็จะมีทั้งสีแดง สีชมพูใช่ไหมคะ ซึ่งดอกไม้แต่ละชนิดก็มีสี มีกลิ่น มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปค่ะ ลักษณะของลำต้นนะคะ ต้นไม้แต่ละต้นนะคะเด็กๆ มีลักษณะ แตกต่างกันเหมือนกันนะคะ ตัวอย่างเช่น ลำต้นตั้งตรง มีข้อป้อง เช่น ต้นไผ่ใช่ไหมคะเด็กๆ มีหนาม เช่น ต้นกระบองเพชร ลำต้นตั้งตรงสูง เช่น ต้นมะพร้าวใช่ไหมคะ ลักษณะของรากนะคะเด็กๆ รากของพืชโดยทั่วไปแล้วแบ่งออกเป็นสามชนิดนะคะ จะมีรากแก้ว ซึ่งรากแก้วจะเป็นรากขนาดใหญ่นะคะ แข็งแรง อยู่ใต้ อยู่ลึกนะคะ ลงไปใต้ดิน ซึ่งรากแก้วนี้นะคะ จะช่วยยึดเกาะดินนะคะ ทำให้ต้นไม้ไม่โค่นล้มได้ง่ายนั่นเองนะคะ แบบที่สองคือรากแขนงนะคะ เด็กๆเป็นรากที่แตกออกมาจากรากแก้วค่ะ รากที่สามเราเรียกว่ารากฝอยนะคะ เด็กๆเป็นรากขนาดเล็กๆ รวมกันเป็นกระจุกใต้ดินนะคะ ไม่ลึกทำให้ต้นไม้โค่นล้มได้ง่ายนะคะ ซึ่งรากฝอยนี้เราจะเห็นได้นะคะ เด็กๆเคยไป ถอนกล้าช่วยคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เราเรียกว่ารากฝอยนะคะ เด็กๆเราสามารถดึงและถอนได้ง่ายนั่นเองค่ะ ค่ะ ลักษณะของผลนะคะ ผลไม้ อ่า ลักษณะของผลนะคะ ส่วนมากแล้วจะเปลี่ยนมาจากดอกนะคะ ผลมาจากดอกที่ได้รับการผสมพันธุ์แล้วนะคะ ภายในผลจะมีเมล็ดของพืชอยู่ ผลของพืชนะคะ จะมีทั้งผลเดี่ยว เช่น แอปเปิลใช่ไหมคะ มะม่วง ส้ม ใช่ไหมคะ อ่า เราเรียกว่าผลเดี่ยว และผลกลุ่ม ผลกลุ่มเช่น องุ่น นะคะ อ่า องุ่น อันนี้เราเรียกว่าผลกลุ่มนะคะ นั่นก็คือหนึ่งพวงจะมีหลายๆลูกนะคะ เราเรียกว่าผลกลุ่มนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สำหรับ เนื้อหาเกี่ยวกับโครงสร้างของพืชไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้โครงสร้างของพืชและหน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เล่มสีเขียวนะคะ ขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้า หกสิบสี่ นะคะ เมื่อเด็กๆเปิดมาแล้วเด็กๆจะเจอแบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่สองนะคะ ให้เด็กๆทำข้อที่หนึ่งนะคะ โดยให้เด็กๆเติมหน้าที่ของส่วนต่างๆของพืช พร้อมวาดภาพนะคะ ลงในช่องว่างให้เรียบร้อยนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆทำข้อที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า หกสิบห้า นะคะ จะมีคำถามข้อที่สองนะคะ และข้อที่สาม ให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกทั้งสองหน้านี้ เป็นการฝึกทบทวนความรู้ที่เรียนมานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ